ผู้หญิงคนหนึ่ง ใช้ชีวิตร่วมกับสามีอย่างมีความสุขมาหลายปี แต่แล้ววันหนึ่งเธอกลับค้นพบความลับที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล สามีของเธอแอบโอนเงินกว่าหกล้านบาทให้น้องสาวตัวเองโดยไม่บอกสักคำ แต่เรื่องมันยังไม่จบเพราะเมื่อเขาถูกส่งตัวเข้าห้องผ่าตัดด่วน เธอกลับพูดกับหมอเพียงคำเดียว ที่ทำให้ทุกคนในห้องช็อกจนพูดไม่ออก เกิดอะไรขึ้นในหัวใจของผู้หญิงคนนี้กันแน่ และทำไม คำพูดเพียงคำเดียวของเธอถึงเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดชีวิต เช้านั้นฝนตกพรำๆ กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาทางหน้าต่างห้องครัว ฉันยืนล้างจานอยู่เสียงน้ำกระทบอ่างดังก้องในหัว โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นเบาๆ ข้อความจากธนาคารแจ้งเตือนเข้ามา ยอดโอนหกล้านบาทถูกส่งไปยังชื่อที่ฉันคุ้นตา น้องสาวของเขา หัวใจฉันเต้นแรงราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ฉันเดินช้าๆไปที่ห้องนั่งเล่น เขานั่งดูข่าวอย่างสบายใจ รอยยิ้มบนใบหน้านั้นเหมือนมีหนามซ่อนอยู่ เธอโอนเงินให้ใครฉันถามเสียงสั่น เขาชะงักเพียงครู่แล้วตอบเรียบๆก็ให้น้องมันลำบาก คำตอบนั้นแทงลึกเข้ามาในอกฉัน หกล้านบาทเงินที่เราสะสมมาทั้งชีวิต ฉันไม่พูดอะไรอีก เพียงเดินขึ้นห้องปิดประตูแล้วนั่งนิ่ง เสียงฝนด้านนอกเริ่มหนักขึ้น หัวใจฉันเย็นชืดเหมือนน้ำที่ราดบนหินเย็นๆหลายวันต่อมา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง สามีของคุณประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดด่วน ฉันรีบไปโรงพยาบาลทันที กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนน้ำตาฉันไหล แสงไฟสีขาวจ้าส่องทั่วทางเดิน หมอพูดเสียงเร่งรีบเราต้องได้รับอนุญาตเพื่อผ่าตัดเดี๋ยวนี้ ฉันยืนมองเขาที่นอนนิ่งอยู่หลังบานกระจก ในหัวฉันมีภาพเขายื่นเงินให้คนอื่น ภาพรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยได้รับอีกเลย มือฉันกำแน่นจนสั่น ฉันหันไปมองหมอแล้วพูดช้าๆชัดถ้อยคำว่า ไม่ต้องรักษา เสียงรอบข้างเงียบลงทันที เหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น หมอมองหน้าฉันด้วยความตกใจ แต่ฉันกลับรู้สึกสงบอย่างประหลาด แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว เสียงเครื่องช่วยหายใจเริ่มเบาลง ฉันยืนอยู่ตรงนั้นมองดูชีวิตที่เคยร่วมทางค่อยๆจางหาย กลิ่นเลือดและยาหอมปนกันในอากาศ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีคำขอโทษ มีเพียงเสียงฝนที่กลับมาตกอีกครั้ง ดังลอดหน้าต่างเหมือนเสียงหัวใจที่ดับไปพร้อมกัน ฉันเดินออกจากห้องอย่างช้าๆ รองเท้ากระทบพื้นเย็นเฉียบเสียงสะท้อนในโถงยาว่างเปล่า แสงไฟนีออนกระพริบเป็นจังหวะราวกับเตือนบางอย่าง กลิ่นยาฆ่าเชื้อยังติดอยู่ในลมหายใจ ฉันหยุดตรงหน้าต่างบานใหญ่ของโรงพยาบาล หยดฝนเกาะกระจกเป็นเส้นยาว ข้างนอกเมืองยังคงสว่างด้วยไฟรถที่ผ่านไปมา แต่ในใจฉันกลับมืดสนิท ฉันควักโทรศัพท์ออกมา เปิดดูรายการโอนเงินอีกครั้ง ชื่อของน้องสาวเขายังอยู่ตรงนั้น หกล้านบาทเต็มจำนวนไม่มีการคืนกลับ นิ้วฉันสั่นเมื่อเลื่อนหน้าจอ ความทรงจำพรั่งพรูเข้ามา เสียงหัวเราะของเราในวันที่ยังรักกัน คำสัญญาที่เขาเคยพูดไว้ใต้แสงเทียนในงานแต่ง ฉันหัวเราะเบาๆน้ำตาไหลพร้อมกัน เสียงหัวเราะนั้นฟังเหมือนเสียงคนแปลกหน้า ร่างฉันสั่นไปทั้งตัวไม่รู้เพราะหนาวหรือเพราะความว่างเปล่า ข้างในอกเหมือนมีอะไรบางอย่างพังลงเงียบๆ ขณะฉันกำลังจะหันหลังกลับ ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก เสียงฝีเท้ารีบเร่งของพยาบาลดังขึ้น คนไข้กลับมาหายใจอีกครั้ง หัวใจฉันกระตุก เท้าก้าวไม่ออก ภาพในหัวปั่นป่วนเหมือนพายุฝนด้านนอก เขายังไม่ตาย ฉันหันกลับไปมองทางประตู แสงจากห้องฉุกเฉินส่องออกมาเป็นลำ เสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดังรัวราวกับหัวใจที่เต้นกลับมา ฉันยืนอยู่ตรงนั้นสั่นไปทั้งร่าง หมอหันมามองฉันอีกครั้ง เราสามารถช่วยเขาได้แล้ว เขาพูดด้วยแววตาแห่งความหวัง แต่ในใจฉันกลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงของตัวเอง ที่พูดซ้ำคำเดิมในความคิดว่า อย่าช่วยเขาเลย พยาบาลหลายคนวิ่งผ่านหน้าฉันไป เสียงเครื่องช่วยหายใจดังสลับกับเสียงฝีเท้าเร่งรีบ ฉันยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นเหมือนร่างไร้วิญญาณ สายตาจับจ้องไปยังประตูห้องฉุกเฉินที่เปิดปิดอย่างต่อเนื่อง แสงไฟสีขาวข้างในส่องออกมาแรงจนต้องหรี่ตา เงาของแพทย์และพยาบาลเคลื่อนไหววุ่นวาย เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ ปี๊บปี๊บปี๊บ ทุกครั้งที่มันดังขึ้นเหมือนหัวใจฉันจะเต้นตาม ฉันค่อยๆเดินเข้าไป กลิ่นเลือดและยาฆ่าเชื้อผสมกันจนแสบจมูก ร่างของเขานอนนิ่งบนเตียง สายระยงระยางเต็มตัวเหงื่อซึมทั่วหน้า หมอหันมามองฉันอีกครั้ง เขายังมีโอกาสนะครับถ้าผ่าตัดตอนนี้ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดผ่านใจ โอกาสคำที่ฉันเคยให้เขามาหลายครั้งจนหมดแล้ว ฉันมองใบหน้าของเขา ผู้ชายที่ครั้งหนึ่งฉันเคยรักสุดหัวใจ แต่วันนี้ฉันแทบจำเขาไม่ได้ รอยยิ้มอ่อนโยนที่เคยปลอบโยนฉันหายไปนานแล้ว ภาพวันนั้นย้อนกลับมาในหัว วันที่ฉันเจอสมุดบัญชีลับในลิ้นชักโต๊ะ วันที่ฉันรู้ว่าเขาแอบโอนเงินให้คนอื่น วันที่เขาโกหกหน้าตาเฉยว่าทั้งหมดนั้นเพื่อครอบครัว หกล้านบาท ไม่ใช่เพียงตัวเลขแต่คือความทรยศ ความไว้ใจที่ถูกแลกด้วยความเห็นแก่ตัว เสียงหัวเราะของน้องสาวเขายังดังอยู่ในความทรงจำ มือของฉันเย็นเฉียบ ฉันมองไปที่เครื่องช่วยหายใจ เสียง ปี๊บดังเป็นจังหวะช้าๆเหมือนหัวใจที่กำลังรอคำตัดสิน หมอพูดอีกครั้งตัดสินใจเถอะครับเราไม่มีเวลาแล้ว ฉันสูดหายใจเข้าลึก ความเงียบปกคลุมทั่วห้อง เสียงฝนด้านนอกเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง เหมือนฟ้ากำลังร่วมรับรู้การตัดสินใจของฉัน ฉันก้าวเข้าไปใกล้เตียง มองใบหน้าซีดเซียวของเขาอย่างเย็นชา มือหนึ่งจับขอบเตียงแน่นอีกมือวางลงบนอกตัวเอง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก คุณเคยเลือกคนอื่นแทนฉัน เสียงฉันสั่นแต่ชัดเจน วันนี้ฉันก็จะเลือกตัวเองบ้าง หมอเบิกตากว้าง พยาบาลสองคนชะงักกลางอากาศ ฉันสบตาหมอแล้วพูดช้าๆทุกคำราวกับมีน้ำหนักพันกิโล ไม่ต้องผ่าตัด เสียงเครื่องมือในห้องเหมือนหยุดชั่วขณะ หมอเงียบไปแต่แววตาเต็มไปด้วยความตกใจ ฉันหันหลังเดินออกมา เสียงฝนดังกลบทุกอย่างไว้ข้างหลัง ทางเดินโรงพยาบาลยาวและมืด ไฟนีออนกระพริบเป็นระยะ ฉันเดินไปอย่างมั่นคงแม้น้ำตาจะไหลไม่หยุด แต่ในอกกลับรู้สึกอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ทุกย่างก้าวคือการปลดปล่อย เสียงหัวใจของฉันเริ่มชัดขึ้นในความเงียบ ฉันไม่ได้มองย้อนกลับไปอีกเลย เพราะฉันรู้ดีว่าเรื่องราวของเราจบลงตั้งแต่วันที่เขาเลือกทรยศแล้ว เสียงฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุด หยดน้ำกระทบกระจกเป็นจังหวะราวกับหัวใจที่ยังเต้น ฉันเดินผ่านโถงโรงพยาบาลยาวเหยียด กลิ่นชื้นจากเสื้อผ้าที่เปียกปนกับกลิ่นยาในอากาศ แสงไฟจากโคมข้างทางส่องสลัว ทุกก้าวเท้าดังก้องในหัวฉัน เสียงฝีเท้าของตัวเองกลายเป็นเสียงเดียวที่ยังเหลืออยู่ ไม่มีเสียงใครเรียกไม่มีเสียงขอโทษไม่มีแม้แต่เสียงร้องไห้ ฉันเดินไปถึงห้องรอญาติ เก้าอี้เรียงแถวว่างเปล่ามีเพียงแม่บ้านกำลังถูพื้นอยู่ไกลๆฉันนั่งลงอย่างช้าๆรู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก มือที่สั่นเมื่อครู่เริ่มเย็นจนชา ในโทรศัพท์มีสายไม่ได้รับหลายสายจากหมายเลขที่คุ้นตา ชื่อน้องสาวเขาปรากฏอยู่บนนั้น ฉันมองจอนิ่งๆหัวเราะในลำคอเบาๆจนแทบไม่เป็นเสียง ฉันเปิดข้อความเสียงที่เธอฝากไว้ เสียงของเธอสั่นพี่คะหนูไม่รู้ว่าเขาโอนเงินให้เพราะอะไรหนูไม่ต้องการมันเลย คำพูดนั้นแทงเข้าในใจลึกๆแต่มันก็สายเกินไปแล้ว ฉันลุกขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง ถนนเต็มไปด้วยแสงสะท้อนของไฟรถ เม็ดฝนกลิ้งลงบนกระจกเหมือนหยดน้ำตา แต่ฉันรู้ดีน้ำตาของฉันได้หมดไปตั้งแต่ในห้องนั้นแล้ว มีเสียงพยาบาลคุยกันเบาๆเขาไม่รอดเหรอหมอพยายามแล้วแต่หัวใจหยุดเต้นไปเอง คำพูดนั้นลอดเข้ามาในหู แต่ฉันกลับไม่รู้สึกอะไรเลย เพียงลมหายใจที่ยาวและช้า เหมือนปลดพันธนาการที่ผูกมัดฉันไว้หลายปี ทุกภาพเก่าๆไหลย้อนเข้ามาในหัว รอยยิ้มความอบอุ่นการทรยศความเจ็บปวด ฉันเดินออกจากโรงพยาบาล ฝนเริ่มซาแต่ถนนยังเปียกชุ่ม อากาศเย็นพัดผ่านหน้าเหมือนเตือนให้รู้ว่าฉันยังอยู่ ยังมีลมหายใจของตัวเอง ฉันเปิดร่มเดินตรงไปที่ลานจอดรถ ท้องฟ้าเริ่มเปิดเหมือนแสงแรกหลังพายุ ฉันหันกลับไปมองอาคารสีขาวนั้นอีกครั้ง มันนิ่งสงบราวกับกลืนความทรงจำทั้งหมดของฉันไป ในกระเป๋ามีสมุดบัญชีเล่มเล็ก ฉันหยิบมันออกมาเปิดดูยอดเงินที่เหลืออยู่ ทุกบาททุกสตางค์คือสิ่งที่ฉันสร้างเอง ไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้หรือใครเอาไปโดยไม่ขอ ฉันยิ้มบางๆให้กับตัวเอง รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีความสุขแต่มันนิ่งและมั่นคง เหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายยาวนานหลายปี และรู้ในที่สุดว่าตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว แต่ขณะฉันกำลังจะเปิดประตูรถ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ชื่อเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง น้องสาวของเขา ฉันลังเลเพียงครู่ก่อนจะกดรับสาย เสียงปลายสายดังขึ้นแผ่วเบา พี่เขาทิ้งบางอย่างไว้ให้พี่ก่อนหมดสติ หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ เขาฝากจดหมายถึงพี่ ฉันนิ่งไปมือเย็นเฉียบ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้งเหมือนฟ้ากำลังหัวเราะเยาะ ฉันหลับตาสูดลมหายใจเข้า แล้วพูดเบาๆ จดหมายนั่นอยู่ที่ไหน ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ มีเพียงเสียงลมหายใจของอีกฝ่ายที่สั่นเบา ก่อนเธอจะตอบ อยู่ที่บ้านข้าในลิ้นชักโต๊ะทำงานของเขา คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจฉันอีกครั้ง บ้านสถานที่ที่เคยอบอุ่นที่สุด แต่ตอนนี้แค่คิดถึงมันก็เย็นชาเหมือนสุสาน ฉันมองออกไปที่ถนนเบื้องหน้า ไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้ทุกอย่างดูพร่ามัว ฉันจะไปเอามัน ฉันพูดเสียงเรียบและกดวางสาย ในใจกลับปั่นป่วนเหมือนพายุที่ยังไม่จบ มือที่จับพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นท่ามกลางสายฝน ไฟหน้ารถฉายไปข้างหน้าเป็นเส้นยาว ถนนในคืนฝนตกแทบไม่มีรถวิ่ง มีเพียงเสียงปัดน้ำฝนที่ดังเป็นจังหวะเหมือนจังหวะหัวใจของฉัน ทุกระยะทางที่ผ่านราวกับภาพความทรงจำย้อนกลับมา เสียงหัวเราะของเขาในวันแต่งงาน มือที่จับกันแน่นในวันแรกที่ย้ายเข้าบ้าน คำพูดอบอุ่นที่กลายเป็นคำโกหกในภายหลัง ฉันไม่รู้ว่าขับรถนานแค่ไหน แต่เมื่อไฟหน้ารถส่องไปถึงรั้วบ้าน หัวใจฉันกลับเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา บ้านหลังเดิมที่ตอนนี้ดูแปลกตาไป สนามหญ้าเปียกชื้นกลิ่นดินหลังฝนแรงโชยขึ้นมา เสียงฝนหยดลงจากชายคาเป็นจังหวะช้าๆฉันเดินไปที่ประตูใช้กุญแจไขอย่างระมัดระวัง บานประตูเปิดออกพร้อมเสียงเอี๊ยดเบาๆ กลิ่นในบ้านยังเหมือนเดิม กลิ่นสบู่ที่เขาใช้กลิ่นกาแฟที่เคยชงตอนเช้า ทุกอย่างอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน ยกเว้นสิ่งหนึ่งความรู้สึกของฉัน ฉันเดินเข้าไปในห้องทำงาน แสงไฟจากถนนลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา โต๊ะทำงานไม้สักวางอยู่ตรงกลางห้อง และในลิ้นชักขวาคือสิ่งที่ฉันกำลังมองหา มือของฉันสั่นขณะเปิดลิ้นชัก มีซองจดหมายสีขาววางอยู่ข้างใน เขียนชื่อฉันด้วยลายมือที่ฉันจำได้ดี ถึงภรรยาของฉัน ฉันค่อยๆดึงมันออกมา ซองชื้นเล็กน้อยเหมือนผ่านเหงื่อหรือหยดน้ำตามา มือสั่นขณะฉีกมุมซอง ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียวพับอย่างเรียบร้อย ฉันกางออกทีละชั้น แสงจากไฟถนนส่องให้เห็นลายหมึกที่จางเล็กน้อย ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือรีบๆแต่มั่นคง เสียงของเขาดังขึ้นในหัวราวกับอ่านออกมาด้วยตัวเอง ถึงเธอ ถ้าเธอได้อ่านจดหมายนี้แปลว่าฉันอาจไม่ได้อยู่ข้างเธอแล้ว ฉันรู้ว่าเธอโกรธและเกลียดฉันแต่ขอให้เธอรู้ว่าหกล้านบาทนั้นไม่ใช่เพื่อน้องสาวจริงๆหัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ ดวงตากวาดอ่านต่อด้วยแรงสั่นในมือ ฉันโอนเงินนั้นเพื่อซื้อหุ้นในชื่อเธอ เพราะฉันรู้ว่าเธอไม่เคยเชื่อว่าฉันจะทำอะไรเพื่ออนาคตของเรา ฉันตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ในวันครบรอบ แต่ไม่ทันเธอรู้ก่อน น้ำตาฉันเริ่มเอ่อ คำทุกคำในกระดาษเหมือนเข็มที่แทงซ้ำในใจ ฉันพยายามกลืนก้อนสะอื้นในลำคอ แต่เสียงหัวใจกลับดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงฝนข้างนอก ฉันผิดที่ไม่อธิบายทันที ผิดที่ทำให้เธอเจ็บและปล่อยให้ความเข้าใจผิดกลืนเราทั้งคู่ แต่ขอให้เธอรู้ไว้ ว่าเงินนั้นทั้งหมดเป็นของเธอจริงๆมือของฉันเริ่มสั่นแรง หยดน้ำตาตกลงบนกระดาษจนหมึกเลอะ ประโยคสุดท้ายเขียนเบาๆเหมือนเสียงลมหายใจสุดท้าย ฉันไม่ต้องการให้เธอให้อภัย แต่อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอจริงๆฉันนั่งนิ่งร่างกายแข็งค้าง เสียงฝนตกหนักขึ้นอีกครั้งราวกับโลกกำลังร้องไห้แทน ทุกอย่างหมุนวนในหัวโรงพยาบาลเสียงหมอคำพูดสุดท้ายของฉัน ไม่ต้องผ่าตัด มือฉันกำจดหมายนั้นแน่น น้ำตาไหลไม่หยุดเหมือนสายน้ำที่แตกทะลัก ร่างกายทรุดลงกับพื้นเย็นเฉียบ เสียงสะอื้นดังสะท้อนทั่วห้องเงียบงัน แสงฟ้าผ่าแลบผ่านหน้าต่าง กระดาษในมือสะท้อนแสงขาวสว่างวาบ ทุกสิ่งในบ้านเหมือนหยุดนิ่งในชั่วขณะนั้น เหลือเพียงฉันและความจริงที่สายเกินไปจะเปลี่ยนอะไรได้ ฉันเงยหน้ามองเพดาน ฝนตกหนักราวกับจะชะล้างทุกอย่างออกไป แต่ไม่มีฝนไหนล้างความผิดของฉันได้ ไม่มีน้ำตาใดล้างคำพูดนั้นให้หายไปได้ ไม่ต้องรักษา เสียงของฉันในวันนั้นยังดังก้องในหัว ราวกับคำสาปที่สะท้อนกลับมาทุกครั้งที่ลมหายใจผ่านออกจากอก ตอนนี้ฉันเพิ่งรู้ว่า การสูญเสียที่แท้จริงไม่ใช่การตายของเขา แต่มันคือวันที่ฉันปล่อยให้ความรักตายไปจากใจของตัวเอง ฉันยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงพื้นเย็น เสียงฝนด้านนอกกระทบกระจกดังเหมือนเสียงหัวใจที่แตกสลาย จดหมายในมือถูกบีบแน่นจนยับ หมึกบางส่วนเลอะติดปลายนิ้วราวกับเลือดที่ไม่อาจล้างออก ความมืดเริ่มปกคลุมทั่วห้อง เพียงแสงฟ้าผ่าที่แลบวาบเข้ามาเป็นช่วงๆ ส่องให้เห็นภาพเงาของฉันที่กำลังสั่นไหว ราวกับหญิงที่หลงทางในเขาวงกตของความเสียใจ ทุกคำในจดหมายหมุนวนซ้ำไปมาในหัว เงินนั้นทั้งหมดเป็นของเธอจริงๆ เสียงของเขาเหมือนดังก้องอยู่ในหู อบอุ่นแต่ตอนนี้กลับเย็นเฉียบ ฉันลุกขึ้นอย่างช้าๆ มือยังคงถือจดหมายนั้นไว้แน่น ทุกก้าวที่เดินเหมือนเหยียบอยู่บนเศษแก้วของอดีต เจ็บจนแทบหายใจไม่ออก ฉันเดินผ่านห้องนั่งเล่น ภาพถ่ายของเราที่ยังแขวนอยู่บนผนัง ภาพวันที่เราหัวเราะริมทะเล ภาพที่ฉันเคยคิดว่าคือความสุขนิรันดร์ ฉันยื่นมือไปแตะกรอบรูปนั้นเบาๆ ฝุ่นเกาะหนาแต่ความทรงจำกลับชัดเจนอย่างน่ากลัว รอยยิ้มของเขาในรูปเหมือนกำลังมองกลับมาที่ฉัน อบอุ่นและให้อภัย น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว ฉันก้มหน้าสูดลมหายใจลึก กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นฝนเข้ามาในจมูก ทุกอย่างช่างชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันสะดุ้งหัวใจเต้นแรง หน้าจอขึ้นชื่อเดิม น้องสาวของเขา ฉันลังเลอยู่นานก่อนจะค่อยๆกดรับสาย พี่คะ เสียงเธอสั่น เขาฝากของอีกอย่างไว้ให้ ฉันเงียบมือเย็นเฉียบ ของอะไร กล่องเล็กๆอยู่ในตู้เซฟ เขาบอกว่าให้เปิดหลังอ่านจดหมาย เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเหมือนจะเร่งเร้าให้ฉันไปต่อ ฉันมองไปที่มุมห้อง ตู้เซฟเหล็กสีเทาวางอยู่ตรงนั้น สิ่งที่ฉันเคยมองข้ามมาตลอดหลายปี วันนี้กลับดูน่ากลัวอย่างประหลาด ฉันเดินเข้าไปช้าๆ นิ้วหมุนรหัสที่ฉันจำได้ขึ้นใจวันครบรอบแต่งงานของเรา เสียง คลิก ดังเบาๆก่อนประตูตู้เปิดออก ข้างในมีกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเล็กๆวางอยู่ ฉันยื่นมือไปหยิบออกมา ฝุ่นบางๆเกาะบนผิวกล่อง มือฉันสั่นเมื่อเปิดฝาออก ข้างในคือแหวนทองคำขาวสลักชื่อของเราทั้งคู่ ใต้แหวนมีแผ่นกระดาษเล็กๆพับอยู่ ฉันหยิบขึ้นมาคลี่ออกเบาๆ ลายมือของเขาอีกครั้งคำสั้นๆเพียงไม่กี่คำ สำหรับวันที่เราจะเริ่มต้นใหม่ ฉันแทบทรุด ร่างกายเย็นเฉียบน้ำตาไหลพรั่งพรูไม่หยุด หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนพยายามปลุกสิ่งที่ตายไปแล้วให้กลับมา แต่ไม่มีสิ่งใดกลับมาอีก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนกระจกสะเทือน ฉันทรุดลงคุกเข่าพร้อมกล่องแหวนในมือ เสียงสะอื้นดังสะท้อนในห้องเงียบงัน ทุกถ้อยคำในจดหมายทุกภาพในหัว เหมือนคมมีดที่เฉือนใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันอยากย้อนเวลา อยากกลับไปในวันนั้น วันที่หมอมองหน้าฉันด้วยความหวัง วันที่ฉันพูดประโยคสั้นๆที่พรากชีวิตเขาไป แต่เวลาคือสิ่งเดียวที่ไม่เคยยอมให้อภัยใคร ฉันได้แต่ยืนอยู่กลางความจริงที่ขมขื่น จ้องแหวนวงนั้นที่สะท้อนใบหน้าของฉันในเงา ผู้หญิงที่ฆ่าคนที่รักด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ เสียงฝนค่อยๆเบาลง อากาศในบ้านเริ่มเย็นสงบ ฉันลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มเปิด กล่องแหวนยังอยู่ในมือเหมือนเศษสุดท้ายของหัวใจ ฉันกระซิบเบาๆ เธอไม่ต้องให้อภัยฉันก็ได้ ขอแค่เธอรู้ว่าฉันเข้าใจแล้ว ลมหายใจอุ่นพ่นออกมากับกระจกจนเกิดเป็นหมอกขาว และในหมอกนั้นฉันเห็นภาพเงาของเขายิ้มอยู่ตรงนั้น ภาพนั้นหายไปเมื่อหมอกจาง แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ ความรักที่ฉันคิดว่าตายไปกลับฟื้นขึ้นในรูปของความเจ็บปวด และในความเจ็บปวดนั้นเอง ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันยังรักเขาไม่เคยเปลี่ยน ฉันนั่งลงเงียบๆ หยิบจดหมายมาวางข้างกล่องแหวน เสียงฝนหยุดตกเหลือเพียงกลิ่นอากาศหลังฝนที่สดใหม่ แต่ในใจของฉันกลับเต็มไปด้วยรอยแผลที่ไม่มีวันหาย ฉันมองไปยังประตูบ้านที่ปิดสนิท รู้ดีว่าข้างนอกนั้นคือโลกที่ยังคงหมุนต่อไป แต่ภายในบ้านหลังนี้เวลาหยุดนิ่งไปพร้อมกับเขา และฉันจะต้องอยู่กับคำว่าไม่ต้องรักษาไปจนลมหายใจสุดท้าย เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเดินติ๊กตอกช้าๆ ทุกวินาทีเหมือนกรีดลงกลางหัวใจ ฉันนั่งนิ่งอยู่ตรงพื้นมองจดหมายกับแหวนที่วางอยู่ตรงหน้า ความเงียบหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ลมเย็นพัดลอดเข้ามาทางหน้าต่างที่เปิดแง้ม กลิ่นฝนจางๆผสมกลิ่นไม้เปียกในบ้านเก่า มันพาฉันย้อนกลับไปในความทรงจำอีกครั้ง วันที่เขาเคยกอดฉันแน่นหลังจากทะเลาะกัน อย่าหนีไปไหนนะ เขาพูดพลางจ้องตาฉัน น้ำเสียงนั้นอบอุ่นและสั่นไหวในเวลาเดียวกัน ฉันหัวเราะในตอนนั้นคิดว่าเขาพูดเล่น แต่ตอนนี้เสียงนั้นกลับกลายเป็นคำสาปในหัว ฉันค่อยๆลุกขึ้นเดินไปหยุดที่โต๊ะทำงานอีกครั้ง มองเห็นรอยขีดข่วนเล็กๆที่เขาเคยใช้มีดคัตเตอร์เฉือนผิดตอนตัดกระดาษ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน นอกจากเราที่ไม่มีอีกแล้ว บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเล่มเล็ก ฉันเปิดดูโดยไม่รู้ตัว ข้างในเต็มไปด้วยตัวหนังสือของเขา ข้อความสั้นๆในแต่ละวันเหมือนจดจำเรื่องราวที่ฉันไม่เคยรู้ วันนี้เธอหัวเราะอีกครั้งดีใจจัง เธอเริ่มเหนื่อยกับงานฉันอยากช่วยแต่เธอไม่ให้ เธอคงโกรธที่ฉันปิดบังเรื่องไว้แต่ฉันแค่อยากทำให้เธอภูมิใจ แต่ละบรรทัดเหมือนเขียนไว้เพื่อบอกลา ฉันอ่านจนถึงหน้าสุดท้าย ตัวหนังสือเบาและลายมือสั่นไหว ถ้าฉันจากไปก่อนหวังว่าเธอจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งโดยไม่มีฉัน น้ำตาหยดลงบนหน้ากระดาษ หมึกละลายเหมือนความทรงจำที่กำลังเลือนหาย ฉันปิดสมุดเบาๆแล้วกอดมันไว้แน่น หัวใจสั่นเหมือนจะขาดออกเป็นชิ้น ฉันลุกขึ้นเดินไปเปิดไฟห้องทั้งหมด บ้านทั้งหลังสว่างจ้าอีกครั้งหลังจากมืดมิดมานาน แสงไฟสะท้อนกับกรอบรูปบนผนัง ทุกภาพคือเรื่องราวของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ฉันมองรูปหนึ่งนานกว่าทุกภาพ รูปที่ถ่ายริมแม่น้ำตอนพระอาทิตย์กำลังตก เขายิ้มกว้างมือโอบฉันไว้แน่น ในตอนนั้นฉันคิดว่าความรักของเราจะไม่มีวันดับ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความรักไม่ตายเพราะหมดไฟ มันตายเพราะความเงียบ เพราะคำที่ไม่ได้พูด เพราะความเข้าใจที่ไม่มีใครอธิบาย ฉันนั่งลงบนโซฟา เสียงฝนหยุดไปนานแล้วเหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดนอกหน้าต่าง อากาศเย็นจับผิว แต่ในอกกลับร้อนรุ่ม เหมือนบางอย่างกำลังลุกไหม้ช้าๆภายใน สายตาฉันเหลือบไปเห็นกรอบรูปแต่งงานที่วางบนตู้ ฉันลุกขึ้นเดินไปหยิบมาถือไว้ในมือ มองใบหน้าของเขาอีกครั้ง ชายคนที่ฉันทั้งรักทั้งเกลียดและตอนนี้คิดถึงจนแทบขาดใจ ฉันพูดกับภาพในกรอบนั้นเบาๆ ฉันอ่านจดหมายของเธอแล้ว เสียงฉันสั่นและฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วจริงๆ ลมหายใจหนักๆหลุดออกมาพร้อมกับน้ำตาที่ไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ ฉันค่อยๆวางกรอบรูปลงบนโต๊ะ มองมันอยู่พักหนึ่งก่อนจะเดินไปเปิดประตูบ้าน ลมกลางคืนพัดเข้ามาแรงจนผ้าม่านปลิว ท้องฟ้าหลังฝนมีแสงดาวระยิบระยับ ฉันก้าวออกไปยืนที่ระเบียง อากาศเย็นจนขนลุกแต่กลับรู้สึกเบาอย่างประหลาด เสียงแมลงกลางคืนดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนโลกภายนอกยังคงหมุนต่อไปโดยไม่รู้ว่ามีใครเพิ่งสูญเสียอะไรไป ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า ในใจภาวนาให้เขาได้อยู่ในที่ที่ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความเข้าใจผิดไม่มีคำว่า สายเกินไป เพราะในที่สุดฉันยอมรับแล้วว่าเขารักฉันจริงๆ แต่ฉันกลับเป็นคนที่ผลักความรักนั้นออกไปเอง ฉันยกแหวนขึ้นมากำแน่นในมือ โลหะเย็นเฉียบแนบผิวเหมือนความทรงจำที่ไม่ยอมจาง ดวงดาวบนฟ้าส่องสว่างเหนือบ้านเงียบๆ และในเงียบนั้นฉันได้ยินเสียงของเขาในหัวอีกครั้ง สำหรับวันที่เราจะเริ่มต้นใหม่ ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก น้ำตาไหลช้าๆ แต่รอยยิ้มจางๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า เพราะแม้เขาจะจากไป แต่ความรักของเรายังไม่หายไปไหนเลย เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนลอดผ่านผ้าม่านสีขาว ฝุ่นละอองลอยอยู่ในอากาศราวกับเศษเสี้ยวของความทรงจำ ฉันลืมตาช้าๆรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมของกาแฟที่ชงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน บ้านหลังเดิมเงียบสงบแต่ไม่อึดอัดอีกต่อไป ฉันเดินไปที่โต๊ะทำงานของเขา วางดอกกุหลาบสีขาวหนึ่งดอกไว้ข้างสมุดบันทึก มือสัมผัสปกสมุดเบาๆเหมือนจะล่ำลา ครั้งนี้ไม่มีน้ำตามีเพียงความสงบที่ค่อยๆแทรกเข้ามาในหัวใจ เสียงนกร้องอยู่นอกหน้าต่าง ฉันหายใจเข้าลึกรู้สึกถึงอากาศใหม่ที่เริ่มต้นวันใหม่ ในใจเงียบแต่ไม่ว่างเปล่า เพราะมีเสียงหนึ่งที่ยังคงอยู่ เสียงของเขาที่เคยพูดว่า อย่าหนีไปไหนนะ ฉันยิ้มจางๆแล้วตอบกลับในใจ ฉันจะไม่หนีอีกแล้วแต่จะก้าวต่อไป ฉันหยิบกุญแจบ้านขึ้นมา เปิดประตูเดินออกไปสู่ถนนที่มีแสงแดดอุ่น สายลมเช้าพัดผ่านเส้นผมปลิวเบา หัวใจฉันไม่หนักอีกต่อไป เพราะในที่สุดฉันได้ให้อภัย ทั้งเขาและตัวฉันเอง และในแสงเช้านั้น ฉันรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่จริงๆ